สตูดิโอนะครับ ก็วันนี้ ผมโดนท้านะครับ ท้าว่าให้วางบล็อกกลางลาวานะครับ นี่ผมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วเออ วางวางบล็อกกลางลาวาเอ้ย วางบล็อกในลาวากระโดดลงมาแล้วก็วางบล็อกนะครับ เดี๋ยวแป๊บ โอเค เราจะลองทำกันนะครับ ก็สูงประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ ว่าดูว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะอ่า นี่ก็สูงมากเลยนะครับเนี่ย สูงมากแบบว่าสูงมาก โอเค เราจะลองทำกันดูนะครับ ไปกันเลย ชึบ โอ้โห มันแหลกครับ มันแหลก เดี๋ยวแป๊บเอาใหม่ ทำไมมันแหลกวะ โทรศัพท์ผมโคตรกาก โอเค เอาใหม่ ชึบ ได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ เป็นไงล่ะ เอาอีกรอบ อีกรอบ อีกรอบ สนุกดีครับ อีกรอบ อีกรอบ หนุกครับ หนุก ผมนี่ติด ติดใจเกมนี้แล้ว เดี๋ยวแป๊บ ชึบ ชึบ นี่ ให้ตายเถอะ วางสี่มุมเลย เดี๋ยว วางสี่มุมเลย เดี๋ยววางสี่มุมเลย ชึบ ผมนี้ เฮ้ย ผิด ผิดมุมเว้ย ผิดมุม เดี๋ยวแป๊บ แป๊บ เดี๋ยววางใหม่ เอาใหม่ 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 ผิดมุม โอเค ให้ดูอีกรอบก็ได้ ให้ดูอีกรอบก็ได้ อีกมุมเดียว ถ้าอีกมุมทำไม่ได้นี่ หน้าแตกหมอไม่รับเย็บครับ ชึบ เอ้า ทำไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเอาใหม่ โอเค ถ้าอีกมุมเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บ เมื่อกี้มันแหลกนะครับ จึ๊บ เอา มันชอบแหลกอ่ะ ดูแมปมัน reload ช้าเว้ยเอ้ย หัวร้อนเว้ย หัวร้อนเว้ย เดี๋ยวแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ ลง ชุบ นี่ นี่ครับ แมปมันโหลดช้า โคตรช้า เดี๋ยวจะวิ่งไปให้ดูเลยอะ วิ่งไปให้ดูอะ เดี๋ยวกินยาวิ่งด้วยอะ เดี๋ยว แป๊บ กินยาวิ่งเลยอะ เดี๋ยว อยู่ไหนวะยาวิ่ง ยาวิ่งอันไหนวะ ลืมละ ไม่ได้กินนานแล้วยา ไม่ได้โดบนานละ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ใช่ใช่ใช่ ผมจำได้ น่าจะใช่ อันนี้ไง เดี๋ยวดูวิ่งให้ดูเลยอะ อะ แหลกโคตรอะ คือว่าวิ่งวิ่งทีนี้แหลกโคตรอะ ดู ดู แมปโคตรรี reload โคตรช้า เออ แบบถ้าขึ้นไปอยู่ด้านบนยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ ดู ดูมันไอ้นี่ ดูนะ ดู เดี๋ยวดูตัวสีขาวๆด้านล่างนะโอเคสมมติว่าผมกระโดดลงมา เห็นไหม มันแหลก มันแหลกก่อนที่จะลงอ่ะ เออ มันก็เลยทำยากนะครับ แต่ผมก็ทำได้นะครับ ผมขอท้าต่อนะครับ ท้าต่อก็ ไปทำกันด้วยนะ คนที่ผมท้า มันก็ไปทำกันด้วย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ่ายคลิปต่อๆไปนะครับ อี พี แปด ก็จะลงวันพรุ่งนี้นะครับ ไม่ต้องถามถึงนะว่า อี พี แปด อี พี แปด จะลงเมื่อไหร่ครับ ลงพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับ อืมฮึ